สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกม <laughs> วันนี้ก็มีเกมมานำเสนอนะ เรามาลองเล่นกันดูดีกว่าว่ามันจะโดน refund หรือเปล่านะ เป็นเกมจีบสาวอีกแล้ว แล้วก็เป็นเกมจากประเทศจีนนะ เห็นว่าตอนแรกเหมือนจะไม่มีภาษาอังกฤษมันก็เลยแบบไม่โผล่ขึ้นมาให้ได้ดูตอนนี้เขามีภาษาอังกฤษแล้วนะ ก็โดน ด่าเละเทะด้วยนะว่าภาษาอังกฤษแย่มากนะ <laughs> แต่เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามันจะเออดีหรือแย่ขนาดไหนนะ อ่าเกมชื่อว่าติปฉีวอป่าเหมยหนุ่ยเป้าเหวยเหรออ่า เกมแปลว่าเออขอโทษด้วยนะ คือฉันทำให้สาวๆมารุมล้อมฉันซะแล้วอ่ะอย่างนี้ เออเกมสามารถเปลี่ยนภาษาได้ง่ายๆเลยกดทางขวาบนตรงนี้ป้าบ ปิ้งเออ แต่ว่าไม่เปลี่ยนโลโก้นะ จริงๆแล้วถ้าเป็นเอ่อโลโก้เกมภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเขียนว่า sorry I I surround by beauty อะไรประมาณนี้ซึ่งแบบรู้สึกเหมือนจะผิดแกมมาด้วยนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ <laughs> หรือว่ามันเป็นเทคนิคการเขียนที่ถูกต้องแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะ ก็ ประมาณนี้ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วว่าแบบ มันควรจะ refund หรือเปล่า เราก็รีบไปเล่นกันดีกว่านะ มันจะ refund ได้ภายในสองชั่วโมงไป New game
沉默，沉默。
เฉินโม่เฮ้ย ไม่ใช่ซูโม่ซูโม่
嗯。
เกมนี้เขาบอกว่าตัวละครเราชื่อเอ่อเฉินโม่นะ แต่ว่าเรียกซูโม่เลยก็ดีนะซูโม่
哎，老王，
เอ้าเราหวังเหรอ
你今天怎么想着跑我这儿来了？
ทำไมวันนี้ถึงมาเนี่ยคือแบบก็คิดถึงก็เลยมาหาไงล่ะ
我想你了，过来看看你不行啊？
可别恶心我了，
เฮ้ย อย่าพูด
又缺钱了是吧？
หน้าขนลุกงี้เด้ คือไม่มีเงินก็บอกมาดิ
沉默，
ซูโม่
我们兄弟这么多年，
เราเป็นพี่น้องกันมาตั้งหลายปี
总要在一起做点事情的嘛。
เฮ้ย มันก็ต้องมีคิดถึงกันบ้าง
嗯，老王，你知道的呀，
คือระวังนายรู้เปล่าว่าบริษัทเล็กๆเนี่ย
我们小公司刚起步也没多久，
เพิ่งเริ่มไม่นาน
嗯，
ถ้าแบบว่า
有机会的话，肯定喊上兄弟们一起，对吧？
ถ้ามีโอกาสแล้วก็พี่น้องเราต้องไปเที่ยวกันบ้าง
机会就在眼前啊！你看这批货，
ตอนนี้ก็อยู่หน้านายแล้วนี่ไง
虽然量有点大，但咱们兄弟强强联手，你还担心什么？
เอาเป็นว่า ถ้าพวกเราร่วมมือกันแล้วก็นายไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้วล่ะ
我也知道是个好机会，
คือนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีจริงแหละแต่ว่า
但是呢，这毕竟是我们公司第一次
คือ
接手这么大一笔订单，
จะมาสั่งของทีนึงเยอะขนาดนี้เลยเหรอเอ๊ะ
安全起见，我还是要跟投资人商量一下，
ฉันต้องไป
等我答复。
คุยกับ
时间不等人啊！
คนที่ลงทุนด้วยกันก่อนนะอ๋อ
我明白，
เขาจะมา
但是这个事情，
สั่งของเรานะแต่ว่า
我们再犹豫，
นายไม่ควรจะลังเลนะ
机会就被别人抢走了。你是我的好兄弟，
ถ้านายลังเลเนี่ยแล้วก็โอกาสมันก็จะหายไป
所以我第一时间来找你呀。
ฉันอุตส่าห์รีบมาหาเลยนะเพื่อน
而且说到底，公司老板是你，
เออ ตอนนี้นายเป็นเจ้าของบริษัทไม่ใช่เหรอ
果断点。
นายตัดสินใจได้
还是说你对我不放心啊？
หรือว่านายไม่เชื่อใจฉัน
你摸摸良心，
ใช่ ไม่เชื่อใจ
我什么时候坑过你啊？
哎，别生气，别生气，
ปกติก็ไม่ได้ขี้โกงกันอยู่แล้ว เอาน่า
老王，
เดี๋ยวระวัง
我没有那个意思啊，
คือไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
我呢是肯定相信你的。
ฉันน่ะก็เชื่อใจนายแต่ว่าอ่ะ
那好，你相信我，
ถ้าเชื่อใจดีแล้วก็
那事情就这么定了啊。
งั้นก็ตกลงเลยเลยไหมล่ะ
咱们抓紧把合同签了，
เซ็นสิ
晚上我安排一下，
ตอนเย็น
咱们去夜店happy 一下。
เราก็ไปฉลองกันที่ไนท์คลับดีกว่า ไม่ใช่แล้ว ดูจากอาการอีนี่ไม่ใช่แล้ว อ่ะ เข้ามาเข้ามา
王总，
เออคุณหวัง
不好意思打扰了。
ขอโทษด้วยนะ
杨小姐啊，
เออว่าแต่คุณหยางเนี่ยทำไมยิ่งไปยิ่งสวยนะเนี่ย
越来越漂亮了，身材还是这么好啊。
หุ่นดีดี เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้กับผู้หญิงไม่ได้นะเว้ย กูพูดได้คนเดียวไม่ใช่
老板，你昨天安排的会议已经要开始了，
เออหัวหน้าคะ คือ เมื่อวานมีเอ่อ
您看，
จัด meeting ไว้แล้ว
别着急签合同。
อย่าเซ็นนะคะ
老王是我多年的好兄弟，
คือ
这次谈的项目对公司的帮助确实很大。
ไอ้เหล่าหวังเนี่ยมัน รู้จักกันมานาน แล้วมันก็มาขอให้ช่วยงานนี่
如果能成功的话，
ถ้าเกิด
公司又能迈一个新的台阶。
สำเร็จแล้วก็เราก็จะก้าวหน้านะ
可杨杰
แต่ว่า
今天怎么有点反常呢？
ทำไมอยู่ดีวันนี้หยางเจียถึง
所以我应该……
ได้มาพูดอย่างเงี้ย แสดงว่าจะต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ อ่า นั่นแหละนี่ก็สงสัยเหมือนกันนะ คือไอ้เหล่าหวังเนี่ยไอ้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพื่อนเรามาตั้งกานานแล้วนะ เหมือนมาขอให้เราร่วมลงทุนกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ เออเลขาคนสวยของเราก็บอกว่าอย่าไปรีบนะ ข้อหนึ่งก็คือเดี๋ยวขอไปประชุมก่อน ข้อสองคือได้เลยเพื่อนไปกันเถอะ ข้อสามคือหยางเจียเธอมีอะไรหรือเปล่าเธอโอเคป่ะ เออเดี๋ยวฉันไปประชุมก่อน นี่ฉันฉันฟังคนสวยอยู่แล้ว
<clears throat> 老王，
อืม
不好意思啊，
เหล่าหวังขอโทษด้วยนะ
我呢有个会，
คือพอดีมีธุระต้องรีบไปประชุมก่อน
马上开始了。合同的事呢，你先别着急，
แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องอื่นๆนะ
我需要准备一些相关的材料，等我准备好了立马给你
อะไรที่มัน
啊。
สำคัญก็ต้องลำดับตามเหตุการณ์
会议室已经安排好了，就等您了。
เยี่ยมไปเลยค่ะ
你们先忙，
เออ
我就在这等着就好。
เอาเป็นว่าฉันฉันรออยู่นี่แหละเออ
等拿到合同，我订票飞过来，
นี่เห็นไหมกดไลค์กด love ให้เลย
在那边把事办了啊。
ฉลาดมากหัวหน้าซูโม่หัวหน้าฉลาดมากเลย แบบว่าไม่ใช่อยู่ดีๆก็แบบโดนเร่งๆ จริงๆก็คือตามผู้หญิงไปนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหแล้วเรา อ๋อมาส่งเพื่อนนะ เพื่อนขับเฟอร์รารี่อ่ะ
合同都签好了，我们一会儿
เอ้าสุดท้ายก็เซ็นเหรอ
一起happy 一下。我叫了以前的几个好兄弟，
เอาเป็นว่าฉันจะเรียกเพื่อนมาด้วย
咱们一起啊。
เดี๋ยวเราไปสนุกกันดีกว่านะ เฮ้ย เอาใครมาด้วยเนี่ย อีนี่มันโดนหลอกแล้ว ระวัง
这个见色忘友的家伙！
โอ้โห มันเต็มไปด้วยสาวสวยนะเนี่ย อะไร
Hello，陈总，好巧。
สวัสดีซูโม่ นี่มันอะไรเนี่ยบังเอิญจังเลย
这不就是刚才老王身边那个吗？
เอาเมื่อกี้ยังไปอีอ๋ออยู่กับไอ้เหล่าหวังเลยนี่
啊，你们王总呢？
เอาไปหาเหล่าหวังดิเพิ่งไปด้วยกันไม่ใช่หรอ
刚才你们不是还在一起走吗？
他有点事情要处理，
คือเขามีธุระ
让我先陪陈总
ฉันไปกับซูโม่ดีกว่า
今晚
คืนนี้จะได้สนุกกัน
玩的开心点。
这个老王真是一套一套的。
เหล่าหวังนี่ มันลูกเล่นอะไรอีกแล้วเนี่ย
这位美女嘛，
ส่งคนสวยอย่างนี้มา
明显是他安排的。
ไม่ถูกต้องแน่นอนเลย นี่มันต้องวางแผนอะไรบางอย่างไว้
可站在那边的好像是杨杰啊，
เฮ้ย หยางเจียช่วยฉันด้วยสิ
不知道他找我是什么事。
อย่างนี้มันไม่ถูกต้องซะแล้วล่ะ ไม่ได้ เราต้องเชื่อเลขาคนสวยของเราดีกว่า อีนี่ไม่ใช่เลย ข้อหนึ่งก็คือ Happy House นะ ที่ไม่ใช่ Happy Meal นะ ข้อสองก็คือ เอ่อ อย่าไปสนใจการยั่วยุนี้ ข้อสามคือ เอ่อ เธออยู่นี่ได้ไง อย่าไปสนใจการยั่วยุนี้ เราตัดบทเลยนี่
那个王总他晚点还来吗？
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้
陈总，有我陪还不够吗？
อาหวังมันจะกลับมาปะเนี่ย ไม่อยากไปด้วยกันเหรอ ถ้างั้นแล้วก็
难道陈总喜欢多人一起？
ซูโม่อยากเล่นอะไรเหรอ
跟你们王总说，
ไปหาอาหวังไป
合同都签好了，搞这种
คือแบบ
真没必要。
อาหวังนี่มัน
嗯。
ใช้ลูกเล่นนี้ใช้ไม่ได้เลย เออ เข้ามาช่วยหน่อยเร็ว คนสวยของเรา Help me
杨姐，上车。
หยางเจียขึ้นรถกันเถอะ
陈总，
ซูโม่เธอนี่มันแย่มาก ไม่หรอกเป็นคนดีจะตาย
老板，我总觉得那个王总有点奇怪，
เออหัวหน้าคะ คือ อาหวังเนี่ยมัน
要不这个合同咱们还是再看看。
ท่าทาง เชื่อไม่ได้ เอามาดูเอกสารทีดีไหม
好了好了，
ใช่ใช่ใช่ฉันก็ว่างั้นน่ะ
这事儿就这样定了，
เดี๋ยวยังไงค่อยไปจัดการอีกทีนึงกัน
别再说。走不走？
ว่าแต่เราไปกันก่อนเถอะ
不用。
ไม่ต้อง
不用什么呀，我带你一段，
ทำไมอ่ะเดี๋ยวพาไปไม่เห็นเป็นไรเลย
我看你高峰期不好打车。
ดีกว่าไปนั่งแท็กซี่อันตราย
但这个合同，
有什么
我觉得。
คือเอกสารเนี่ยมันไม่ดีจริงๆ
事儿，明天到公司再说。
โอ้โห เราไม่ยอมฟังเลขาคนสวยของเราใช้ไม่ได้เลย นี่ โอ้โห ดูเดหัวใจแตกสลาย เอ้า เลือกอะไรก็ผิดเหรอ โอ้โห แล้วเราก็ไปนั่งเฟอร์รารี่ของเรา โอ้โห เจ๊งแน่นอนเลย รู้สึกได้ เฮ้ย ท่าทางจะเจ๊งซะแล้วสินะ เออ
老板，
进。
หัวหน้าคะ เข้ามาสิ อุ๊ย บริษัทเรามันทำไมมันโล่งเงี้ย เจ๊งซะแล้ว
老板，
หัวหน้า
我早上去王总的公司看了一下，
คือตอนเช้าไปที่บริษัทอหวังแล้วปรากฏว่าที่ออฟฟิศนั้นน่ะ
办公室都搬空了。
ว่างเปล่าค่ะ
我已经猜到了。
ฉันว่าแล้วอ่ะ ฉันโดนหลอก
老板，我去想办法。
เออ หัวหน้าเดี๋ยวจะไปหาวิธี
我找人打听过了，他已经跑到泰国去了。
ฉันฉัน จะไปที่ไทยดีกว่า เอามาทำไมเนี่ยมาที่ไทยทำไม
呃，杨姐，
ฉัน
我今天拿了点钱，
สงสัยฉันต้องไปเป็นจีนเทาอยู่ที่นู่นแล้วล่ะ
我进点财务部，你安排一下，给大家分个款，
เธอไป หาวิธี
然后
เอาเงินไปแบ่งกับคนอื่นเถอะนะ
老板，
เดี๋ยวก่อนหัวหน้า อย่าไปเป็นจีนเทาที่นู่นเลย
你也回家去吧，我会有办法的。
เอานะ เดี๋ยวฉันหาวิธีจนได้แหละ โอ้โห สถานการณ์ทำไมมันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันเช่นนี้เล่า เดี๋ยวฉันไปเปิดบัญชีม้าอะไรหน่อยก็น่าจะพอหาเงินมาช่วยพวกเธอได้แล้วล่ะ <laughs> โดนอหวังหลอก <laughs> เออ คนแรกไอเราหวังเลยนะ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห ยาวเลย ข้อหนึ่งก็คือ เออ นี่คุยกับเราหวังไม่ใช่ข้อหนึ่ง ข้อความที่หนึ่งข้อความหนึ่ง นี่ลูกค้าโทรมามันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ พอดีมีปัญหานิดหน่อยเพื่อน เดี๋ยวฉันจัดการให้เลย เดี๋ยวว่างแล้วโทรมาหาเดี๋ยวนี้เลย โอโอเค โอเค โอเค เฮ้ย ทำไมติดต่อไม่ได้วะ ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ผ่านตามขั้นตอนที่ถูกต้อง แล้วก็วิธีการเนี่ยคือแบบ คือสินค้าก็เลยโดน detain นะ detain นี่เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าโดนปฏิเสธใช่ไหมขอหาแป๊บหนึ่งนะจะได้แบบถูกต้องนิดหนึ่งนะคำนี้ใช้บ่อยแต่ลืมได้ไงนะ detain D E T A I N detain แปลว่าโดนกักขังโดนยึดไว้นี่ไงเออสินค้าโดนแบบกักไว้นะ คือแบบ ฉันไม่รู้เรื่องเนี้ยแต่แบบว่าฉันยุ่งอยู่นะนายยุ่งเหรอ เฮ้ยนายต้องอธิบายเดี๋ยววะ ต้องไปอธิบายลูกค้าคืออย่างน้อยที่สุดเราก็จะได้ร่วมมือกันไงล่ะ คือเดี๋ยวฉันจัดการวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้ ลูกค้าบอกว่าคือ มันยังไม่ถึงสักทีอ่ะเฮ้ยนายโกงเหรอวะของมันเยอะนะเว้ย อ้าวแล้วก็ตัดสายที่คุยกันเฮ้ยรับโทรศัพท์เดี๋ยววะ ตอบสิตอบสิเว้ย คือเดี๋ยวฉันหาวิธีอื่นก่อนนะขอเวลาหน่อย กลับมานี่นะไอ้ตูดมาคุยกัน กลับไม่ได้หรอกวะ อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวจะไปหา เดี๋ยวอีกกี่วันก็เจอกันเองอะ หมายความว่าอะไรเนี่ย แล้วมันก็ไม่คุยกับเราแล้วนะ โอ้บอกแล้วเกมก็ไม่มีทางเลือกให้เรานะมันต้องโดนหลอก อันนี้ car dealer เสี่ยวหมิงคนขายรถ อ่า เสี่ยวหมิงช่วยหน่อยดิเออคุณเฉินต้องการอะไรคะคุณคุณซูโม่ต้องการอะไรคะ คือแบบ ช่วยช่วยขายรถให้หน่อยคือแบบพอดีต้องรีบใช้รถโอ้ต้องรีบขนาดนี้เลยเหรอเออด่วนด่วนจัดเลยอ่ะคุณซูโม่คะคือ ได้ดูจากเอ่อบันทึก แบบว่าอุบัติเหตุแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะน่าจะขายรถได้ ว่าแต่ราคาที่เราเสนอได้ไหมคะโอ้เราต้องขายรถเฟอร์รารี่นั้นด้วย เออโอเคเลยไม่ จัดไป แล้วก็โทรคุยกันนะว่าแต่จัดการเป็นยังไงอ่ะก็ เออจ่ายจำนวนเต็มให้เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตรง ลานจอดรถข้างล่างนะตอนเที่ยงนะ ค่ะค่ะได้ค่ะโอเคมาถึงแล้วเอ้ยผู้หญิงบอกไม่รู้ครับครับครับ โอเค มาถึงแล้วเดี๋ยวเจอกันโอเค อืมเราขายรถเพื่อเอาเงินมาคืนให้ลูกน้องอะไรอย่างงี้ด้วยนะโอ้โหเราสุดยอดจริงๆต่อไปก็คือเอเอ ไอเจียกับเสี่ยวเมิ่งนะอันนี้จะขายบ้านด้วยเหรอ เออเสี่ยวเมิ่งคือแบบว่าพอดีมีเรื่องให้ช่วยหน่อยตอนนี้กำลังแย่มากเลยเออคุณซูโม่ไม่ต้องห่วงค่ะมีคนที่ต้องการบ้านของคุณอยู่แล้วล่ะถามอยู่บ่อยๆเพราะบ้านของคุณมันสวยโอ้โหอย่าขี้โม้มากเลยคือ ราคามันยังไงเนี่ยโอเคโอเคคุณซูโม่คือแบบว่าเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปซื้อแล้วเขาจะจ่ายเต็มด้วยอ่ะแต่ว่าก็คือแบบอาจจะต่อราคาก็โอเคนะเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องราคาอีกทีนึง อ่าค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปนะ อันนี้คือเอ่อ คุณสีจากเอ่อเซี่ยเกาซอฟต์แวร์นะบริษัทซอฟต์แวร์ เออคุณสีไม่ได้คุยกันตั้งนานเลยอ๋อไม่อยากจะคุยคือแบบไอ้เหล่าจางเนี่ยมันบอกว่าขอยืมเงินอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะต้องทำไงดีกับไอ้คนประเภทนี้เนี่ยคือยังไงนะอ๋อเหรองั้นเหรอ เออแล้วคือเกิดอะไรขึ้นกับนายล่ะ คือไม่มีอะไรอ่ะก็แค่มาทักทัก คนนี้อาจจะเป็นเพื่อนของเราอีกคนหนึ่งนะ แล้วเราก็เลยแบบว่าทักมาปรากฏว่าไอ้จางไอ้เหล่าจางอะเหล่า อะไรนี่ก็ มาขอเงินนะอืมเราอาจจะกำลังมาขอเงินเช่นกันเราเลยไม่กล้าพูดต่อ เออ เมิ่งโหยวหลงนะ เออสวัสดีคุณเมิ่งขอบคุณนะที่ ช่วยจัดการเออธุระก่อนหน้านี้ให้ซูโม่ยินดี แบบที่ได้ช่วยเหลือกันนะ โอเคเลยอ่าไม่มีอะไรแล้วจบแล้วจบแล้วหมดแล้วมือถือ ก็ทำให้รู้สถานการณ์นะดูเหมือนว่า
看来我其实没什么朋友。
ฉันไม่มีเพื่อนแท้สักคนเลยนะเนี่ย บ้าจริง อ้าว อ๋อมีทักไม่คนนะหยางเจี๋ยก็คือเอ่อลูกน้องเลขาของเรานะ คือหัวหน้าคะ ตอนเนี้ย พวกพนักงานอ่ะ เอ่อ appease นะ have been appeased น่าจะหมายถึงว่าตอนนี้ก็แบบว่าคือใจเย็นลงแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนึ่งขอดูก่อนนะ A P P E A S E นะ appease อ๋อใช่แปลว่า คือเราได้แบบว่า ช่วยเหลือเขาไปก่อนแล้วนะก็คือเราขายรถขายอะไรแล้วก็ให้เงินเขาไปแหละ ตอนนี้พวกเขาก็เลยยอมถอยไปก่อนแล้วถ้ามีอะไรก็อย่าลืมโทรมาได้เลยนะคะ โอ้โหทำไมเลขาคนนี้ดีจังเลยทำไมเราไม่ฟังเขาวะเนี่ย คือข้อแรกเราตอบว่า ไม่ต้องห่วงนะฉันไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ข้อสองก็คือฉันควรจะฟังเธอนะฉันไม่ควรจะไปฟังไอ้เหล่าหวังชั่วๆนั่นเลยข้อสามคือฉันจดไว้ในใจแล้วแหละว่ามีอะไรก็โทรหาเธอได้ ข้อสองบอกเลยว่าฉันผิดไปแล้ว คือความจริงแล้วเนี่ย ก็รู้ตั้งแต่ตอนนั้นแหละที่ไม่ยอมฟังอ่ะแล้วหัวใจแตกสลายเลยนะโอ้โหคือก็ยอมรับแล้วก็อย่าหัวใจแตกสลายเลย โอเค ไปต่อ continue บ้าที่สุดเลยอ่ะ นี่ที่บ้านหรือที่ไหน เฮ้อ
公司算是安排好了，
เอาเป็นว่าอย่างน้อยก็เคลียร์เรื่องที่บริษัทเรียบร้อยแล้ว
也算有始有终。
การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งสินะกลับบ้านไปทำความสะอาดดีกว่า
该回家收拾下了。
ออฟฟิศโล่งเลยทีเดียวนี่กลับมาที่บ้านนะบ้านก็สวยดีนะเนี่ยมีหน้าเราบอกมีคนอยากซื้อบ้าน
这小小的公寓，
คืออพาร์ตเมนต์เล็กๆนี่
从工作到创业，陪了我那么多年了，
อยู่มาตั้งนานตั้งแต่เริ่มบริษัทเลย
也不是所有东西都拿得走，
คือคงเอาไปทุกอย่างไม่ได้
我挑几样用得到的吧。
เอาอะไรไปดีนะ อ๋อให้เราหานะมีอะไรบ้างเอาแล้วมันกดตรงไหนได้เนี่ย อ๋อเนี่ยนี่คืออะไร เจ้าสิ่งนี้คืออะไรนะมันไม่บอกด้วยนะว่ากดอะไรได้บ้างเมื่อกี้มันให้แบบเลือกเลือกเอา นี่คือเสื้อตัวแรกของฉันหรือเปล่านะ ฉันไม่ได้ใส่มาสักพักแล้วอ่ะตอนนั้นฉันซื้อมันแล้วฉันคิดว่ามันเป็นเสื้อที่แพงมากเลย ตอนนี้มันแพงจริงๆแล้วล่ะเพราะว่าฉันบริษัทเจ๊ง อ๋อโอเคยังไม่ถูกนะ มันต้องบอกว่าได้ key information อันหนึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งของอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเพราะว่ามัน มันไม่รู้ว่าคืออะไร ดูเดเป็นอะไรตรงนี้ป่ะ อยู่ในลิ้นชักป่ะ หนังสือนี่ป่ะนี่ไงหนังสือ ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้อ่านนะอ่านไม่ออกซื้อไปงั้นแหละมันจะได้ดูดี ภาษาภาษาอังกฤษก็คืนครูไปหมดแล้ว <laughs> แหมความจริงเอามาพูดกันอย่างนี้ไง ก็ยังไม่ได้นะ key information นะคืออะไรวะ มีตรงไหนให้เลือกอีกยังกลัวมันจะผิดพลาดนะเดี๋ยวขอ จุ่มทั้งจอนี้ก่อนนะ อ๋อนี่ไงรีโมทกดได้เฉยเลย รีโมทก็กดได้นะเล็กๆนี่ กดเสร็จอาจจะมีเอ่อคลิปลับโผล่ขึ้นมา รีโมทคอนโทรลงั้นเหรอ ไม่ได้ใช้นานถ่านหมดแล้วมั้ง อ้าว อ๋อเห็นแล้วมีรูปนี่ไงมีรูปมีรูปตรงนี้ เมื่อกี้ตอนมันมาดูไอ้รีโมทพอดีหันมาเห็นทางขวานะ รูปนี้ เซินรั่วเหรอ จำได้ว่าเธอไปเรียนที่ต่างประเทศสินะ ตอนนี้เธอคงก้าวหน้าดีเลยล่ะ นี่ไงได้ key information แล้วนะไป continue ก็คือเจอรูปผู้หญิงคนหนึ่ง โอ้โหแปะไว้ว่า คืนเงินคืนเงินคืนเงินติดเงินคืนเงิน ไม่คืนเงินทุกคนเอามาแปะอย่างนี้เลยเหรอประจานงี้เลยเหรอ
反正也不是我的房子了。
นี่ไม่ใช่บ้านฉันอีกแล้วล่ะ
这样想想，反倒感觉有些轻松。
โอ้โห ไปดีกว่านะจะได้รู้สึกสบายใจกว่านี้หน่อย โอ้ my god นี่ก็คือร้านสะดวกซื้อนั่นเอง เฮ้ยใครเดินชนเราเอื้อโอ้โหไม่รู้จักหลบเลย เห็นเห็นอยู่
给。
นี่ครับ ปิ๊บ ปิ๊บ
您好，一共八元，需要加热吗？
ทั้งหมดแปดบาท
不用。
ต้องเอ่อ อุ่นหน่อยไหมครับ
请问您有现金吗？我这里显示余额不足。
คือแบบเงินไม่พอแล้วอ่ะอ้าวขอโทษด้วย
不好意思，稍等一下，我找找看。
เดี๋ยวหาเงินสดแป๊บหนึ่งนะ อย่าบอกว่าเงินสดก็ไม่มี เร็วหน่อยเด เฮ้ย ไอคนที่พูดว่าเร็วหน่อยคือข้างหลังเหรออ้าวสนรั่วเหรอ
沈若，不好意思，我不要了。
เออขอโทษด้วยไม่เอาก็ได้ ต้องกดลากเหรอ อ๋อกด อันนี้คือหลบนะ เดินหลบ เฮ้ย แล้วเราวิ่งหนีทำไมอ่ะ อายเหรอ ไม่เห็นต้องอายเลย วิ่งมาสักไกลเลยอ่ะ ข้าวก็ยังไม่ได้กินหิวจะแย่อยู่แล้ว เฮ้ย บ้าที่สุด
刚才那个，
เมื่อกี้เนี่ย
不会是沈若吧？
เสินรั่วเหรอ เป็นไปได้เหรอ
哎，不对不对，
อะไรมันจะ
哪这么巧？
แบบ
他，
เจอกันได้ไงบังเอิญขนาดนี้
他不是在英国吗？
ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ เอ่อ อังกฤษเหรอ
难不成他回国了？
หรือว่ากลับมาแล้วนะ อ้าวแล้วเราก็ละเมอเพ้อพก โอ้ นี่คือเราไปเรียนด้วยกันหรือว่าที่โรงเรียนที่จีนเป็นอย่างนี้นะ ต้องใส่เนคไทด้วยเหรอ ใส่ทำไม <laughs> อ่ะแล้วเรานั่งยิ้มให้กันทำไมเนี่ย มองตากันทำไมจ๊ะ อ้าว
喂喂喂，别看嘞，看了五分钟嘞。
นี่ดูจนตาค้าง
请问你点不点茶？
哦，
ดูมาห้านาทีแล้วจะสั่งอะไรไหม
两杯珍珠奶茶。
哦，老样子，知道的。
เออสั่งชาไข่มุกก็ได้ เออ ไม่เลวต้องสั่งหน่อยจะมามัวแต่จ้องตากันเป็นมันไม่ได้
你在看什么呢？
มองอะไรอ่ะ
没，没什么。
อ๋อ ก็ไม่ได้มองอะไรหรอก
沉默。班级里面都在传
ซูโม่ คือแบบ
说我们两个是情侣，
เขาบอกว่าพวกเราอ่ะ ดูเหมือนกับเป็นคู่รักกัน
你知道吗？
รู้ป่ะเนี่ย
两杯珍珠奶茶。
นี่เอาไปเลยชาไข่มุก
哟，你们聊你们聊，不用在意我。
คุยกันไปเลย จีบกันไปเลย
今天
ไม่ต้องสนใจฉันหรอก
我们要一起背单词。呃，好了好了，
นี่กำลังท่องศัพท์อยู่นะป้าอย่ามายุ่งได้ป่ะ
你快去忙吧。
นี่วางหนังสือดังปับ
那么凶，我又不会把你小女朋友吃掉了。
เฮ้ยทำไมถึงได้ดุร้ายขนาดนี้ล่ะเดี๋ยวแฟนไม่ชอบหรอก
你看，不止学校，
นี่คือป้าไม่ยุ่งสักเรื่องได้ไหมเนี่ย
连奶茶店老板娘都知道了。
ขนาด
我怀疑啊，
ในที่เนี่ยทุกคนยังอยากมายุ่งเลย
就是从他这里传出去的。
เฮ้ย เดี๋ยวฉันไปจัดการป้าหน่อย
那
ถ้างั้น
你怎么跟他们说的呀？
เธอจะพูดกับพวกเขาว่าไงเหรอพวกเราเป็นอะไรกัน
我当时怎么跟他们说来着？
ตอนนั้นฉันพูดว่าอะไรนะ
谈恋爱。
ฉันก็พูดว่าเราเรารักกันงั้นเหรอ
我跟沈若这个当事人，可能是全校最后才知道的两个人。
คือ ก็บอกไปเลยว่าเออคือเราเป็นเออ soulmate กันนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคู่ชะตาบุพเพสันนิวาส ข้อสองก็คือเป็นคู่รักธรรมดาตามธรรมชาติเลยข้อสามคือไม่มีเอ่ออะไรป่ะ เราเป็น soulmate กันหรือเปล่านะ ชะตาเราต้องกันแน่ๆ
我跟他们说，我跟沈若是灵魂伴侣，哎，他们不懂的，多的我也没跟他们解释。
เออ เขาก็บอกเขาเป็นว่าบุพเพสันนิวาสแต่ไม่มีใครเข้าใจเลยอ่ะ
什么是灵魂伴侣呀？
บุพเพอะไรของเธอ
嗯，你看啊，从高一到现在，
คือแบบตั้งแต่
我们从来没有吵过架，每天都在一起。
เอ่อที่เรารู้จักกันมาเนี่ยตั้งสี่ห้าปีแล้วเนี่ยตั้งแต่เด็กเราไม่เคยทะเลาะกันเลย
从上学到放学，我们几乎都在一起。
เราโอเคกันมาก
你喜欢的我都喜欢，
เธอชอบอะไรฉันก็ชอบอย่างนั้น
我不喜欢的你也不喜欢。
ฉันไม่ชอบอะไรเธอก็ไม่ชอบเช่นกัน
你说，这是不是灵魂伴侣？
เนี่ยแหละบุพเพสันนิวาสไงล่ะพรหมลิขิต
嗯，
อืมนี่เหรอคือพรหมลิขิตฉัน
灵魂伴侣。
อยากจะกินชาไข่มุกมากกว่า
<laughs> 你看，这道题我写的是歌词，
เห็นไหมล่ะ เนี่ย
老师竟然都打勾了。
นี่มันเป็นเนื้อเพลงด้วยซ้ำนะเนี่ย
那你又该被老师罚抄了。
ถ้างั้นเธอควรจะต้องโดนสั่งสอนซะหน่อยเอาเนื้อเพลงมาหลอกฉัน
不可能，你以为老师还会听周杰伦的歌啊？
อ้าวไม่เคยฟังเพลงของเจโชเหรออ้าวนี่เพลงของเจโชเหรอยังไม่รู้ไม่เคยฟังนะไม่ค่อยตั้งใจฟังเพลง อาจจะเป็นเนื้อเพลงนะ
我以前是不是脑子有点问题啊？
โอ้โหฉันสมองเป็นอะไรวะเนี่ย
哎，不想了，不想了，
เอาเป็นว่า
看来今天只能睡公园了。
สงสัยต้องนอนในสวนสาธารณะไม่ก็นอน
就是这条路，
ใต้สะพานลอยแล้วล่ะ
都会在这个时间路过的。
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมันจะต้องผ่านมาทางนี้แน่เลย เดี๋ยวก่อนใครผ่านมาทางนี้
这不是那个在便利店里偷偷摸摸的家伙吗？
เดี๋ยวก่อนนะ นี่พวกที่มันเมื่อกี้เจอที่ร้านนี่นะ
沈若马上来了，真实一些。
เฮ้ย
美女，
沈若，
一个人回家呀？
เฮ้ยสันรั่ว
你们快走，我不
啊？
อย่าอย่ามายุ่ง
认识你们。
要不要哥哥送你回家呀？
อย่ามายุ่งฉันไม่ไปด้วยหรอก
天这么黑。
เฮ้ย
是啊。
沈若有危险，
มันดึกแล้วนะให้พี่ไปส่งดีกว่านะไม่ได้ฉันจะเรียกให้คนช่วย
怎么在这种情况下遇到他？
喊破喉咙
เฮ้ย
我
也
มันเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
真不想让他看到我现在落魄的样子。
真的。
ไม่น่าเชื่อเลย
可是，
แต่ว่า
我真的不管他了吗？
ฉันไม่สนใจเธอได้เหรอ
还想走？
我到底该怎么做？
ทำไงดีล่ะเฮ้ยมันต้องไปช่วยดิ
往哪儿走啊？
ข้อหนึ่งคือแดดกายไอคนนั้นข้อสองคือไปช่วยก่อนข้อสามคือทำเป็นไม่เห็นไปช่วยสิ
你们在干什么？
เฮ้ยทำห่าเลยวะ
沉默。
ซูโม่ช่วยด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะโดนกี่ตีนแต่ว่าเธอรีบไปก่อนเถอะ
你他妈是谁？
别怕，
เฮ้ยคิดว่าเก่งนักเหรอ
有我呢。
ฉันอยู่นี่แล้ว กดคลิกตรงนี้ที่มันอึ๊บกดซ้ายเด็โอ้โหมันเร็วไป เอาไหม ต้องหลบด้วยนะหลบด้วยต้องกดซ้าย
你他妈是谁？
เฮ้ย
别怕，
กดซ้ายทันเดี๋ยววะ
有我呢。
เตรียมตัวเตรียมตัว นึกว่ามันจะต้องให้แบบรออึ๊บนี่กดซ้ายเลยอื้อหลบได้ มาหลบซ้ายต้องหลบขวาได้เลย มีอีกไหมล่ะ ขวาอึ๊บนี่ไงล่ะเออเป็นไงล่ะ ต่อยผ่านกล้องไปเลย อ้อย เอาอันนี้ไม่มีให้หลบโอ้ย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  ไอพวกหมาหมูเอ้ย ฉันไม่ปล่อยแกไปหรอก ไม่ได้นะมันผิดกฎหมายข้อที่นู่นนี่นั่น ทำอย่างนี้ไม่ได้ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยสิ ซูโม่ ซูโม่แบบไม่ไหวแล้วนอนแผ่สองสลึงแล้วโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะโดนขนาดนี้เนี่ย อาจจะตายก็ได้นะเอาช่วยด้วยแม่สาวคนสวยเอ้ยโอ้โหขี่ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ มาซะด้วยกางขาออก เหมือนอีกเกมหนึ่งเกมอะไรนะที่มีแม่สาวนักบิด โอ้แล้วเธอสามารถจัดการผู้ชายสามคนได้เหรอเนี่ย โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะนี่ฉันไปถึงสวรรค์แล้วหรือเปล่าแสงนี้ ไม่ใช่แสงนี้คือคนสวยที่มาช่วยเรา เฮ้ย จบไปแล้ว โอ้โหหยางเจียหัวใจแตกสลาย <laughs> เฉินรั่วก็คือแบบ เห็นว่าเราไปช่วยนะก็ดีใจอืม จบไปแล้วเป็นไงตอนที่หนึ่งดูไม่เลวเนาะ <laughs> สนุกดีเหมือนกันนะเออใช้ได้นะนึกว่าจะแบบว่า <laughs> โดน refund เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้าละกันนะเพราะงั้นสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher นะ